ถ้าพูดถึงชื่อคำว่า Testarossa เพื่อนๆนึกถึงอะไรครับ ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยก็ต้องนึกถึงรถสีแดงที่มีลายคาดสีดำที่สมัยก่อนเนี่ยเราจะเคยเห็นแปะอยู่ตามฝาผนัง และยังเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความสำเร็จของเศรษฐีในยุคนั้นอีกด้วยครับ หรือว่าถ้าใครทันนะครับก็ยังจะเคยเห็นอยู่ในซีรีส์ Miami Vice นะครับรถคู่ใจพระเอกสีขาว ซึ่งจะว่าไปนะครับคำว่า Testarossa เนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดมานะครับเราเนี่ยต้องย้อนเวลาไปเกือบ 70 ปีที่แล้วนะครับในสมัยแรกเนี่ยเขาจะใช้คำว่า 500 Testarossa ซึ่งก็เป็นรถที่ออกมาแรงมากๆ เอาไว้แข่งโหดดิบรุนแรง แต่เพื่อสงสัยว่าเอ๊ะ Ferrari Testarossa ที่เรารู้จักกันที่เป็นที่โด่งดังเนี่ยมันคือ 250 ไม่ใช่หรอ ก็ใช่ครับหนึ่งในเหตุผลที่เขาต้องเปลี่ยนเป็น 250 เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกฎทาง FIA เนี่ยการแข่งขันเขาต้องเปลี่ยนไปใช้เครื่อง V2 ครับ ฉะนั้นเนี่ยทางคุณตาเอนโซก็เลยบอกเฮ้ยอย่างนี้ฉันก็ต้องออกเครื่องยนต์ใหม่ออกมา ก็เลยกลายเป็นรุ่น 250 Testarossa และก็เป็น King of Le Mans ครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Ferrari 250 Testarossa ก็อาจจะใช้เงินไม่เยอะมากครับ คันล่าสุดเนี่ยจบประมูลไปที่ 1,300 ล้านบาทครับ แต่ในปี 2025 นี้ครับ แฟนๆ Ferrari เนี่ยสามารถสัมผัสชื่อของ Ferrari ได้ เพราะเขากลับมาแล้วครับกับชื่อ 849 Testarossa กับราคาเริ่มต้น 41.1 ล้านบาทครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูรถเต็มๆกันนะครับว่าดีไซน์ใหม่เขาเป็นยังไงเทคโนโลยีใหม่ aerodynamic ที่เพิ่มเข้ามาเครื่องยนต์ใหม่มันเป็นยังไงนะครับผมขอเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าชื่อ Testarossa เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาความขลังยังไงบ้าง และทำไมทาง Ferrari เนี่ยถึงปลุกตำนานชื่อนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ Red Head หัวแดง นี่คือความหมายของ Testarossa เพื่อนๆฟังแล้วคง เอ๊ะรถ Ferrari มันเกี่ยวอะไรกับหัวแดงใช่ไหมครับ ย้อนเวลาไปในปี 1953 ในยุคที่ Ferrari ผลิต Ferrari 500 Mondial ออกมาขายเพื่อให้เศรษฐีทั่วโลกซื้อไปขับได้ทั้งบนถนนและใช้แข่ง Gentleman Racer ในยุคนั้น แต่เรื่องของเรื่องก็คือ ถึงจะเป็นรถที่เศรษฐีซื้อไปแข่งกัน แต่มันดันช้ากว่าคู่แข่งในสนามซะอย่างนั้น คุณตาเอนโซถึงกับยอมไม่ได้ครับ ยังไงก็จะสร้างรถที่ชนะ World Sport Car Championship ให้ได้ จะขับบนถนนไม่ได้ก็ช่างมัน ไม่รอช้าครับทางวิศวกร Ferrari ก็เอาเจ้า 500 Mondial ไปออกแบบใหม่ทั้งคัน ทั้งการเปลี่ยนตัวถังใหม่ใส่ช่วงล่าง coil spring เข้าไป จับเครื่องไปโมหัวลูกสูบใหม่แคมใหม่คาร์บูเรเตอร์ใหม่ทำให้มันแรงขึ้น 10 ม้ากับตัวรถที่นิ่งขึ้นในทางตรง และเลี้ยวได้ดียิ่งกว่าเดิม ทางคุณตาเอนโซพอได้เจ้ารถแข่งคันใหม่มาปุ๊บก็เลยอยากจะลบภาพจำของเจ้า 500 ที่ช้ากว่าคู่แข่งในสนาม เขาก็เลยยิ่งกำชับให้วิศวกรเขาเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันแตกต่าง ห้ามแพ้เด็ดขาด เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ engineer ของ Ferrari ทำในยุคนั้นเนี่ยเขาได้สร้างเครื่องยนต์ขึ้นมาหลายๆเครื่องเลยครับ และเขาเอาแต่ละเครื่องเนี่ยมา test ว่าเครื่องไหนเนี่ยสามารถสร้างแรงม้าได้มากที่สุดในบรรดาทุกเครื่องที่เขาสร้างมา และเมื่อได้ผู้ชนะที่ทำได้ดีที่สุดเนี่ยเขาก็ได้หยิบเครื่องคันนั้นมาใส่กับ Ferrari คันนี้พ่นสีแดงแรงฤทธิ์บนฝาครอบวาล์วเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือเครื่องที่ดีที่สุด แรงที่สุดในบรรดาที่เราผลิตมาทั้งหมดครับ และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว คุณตาเอนโซก็ได้สร้างชื่อใหม่ให้กับเจ้าม้าคันนี้ว่า Ferrari 500 Testarossa หรือแปลงตรงก็คือหัวเครื่องสีแดงที่กลายเป็น DNA ของ Ferrari ทุกคันจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับเจ้า 849 คันนี้เลยครับ Ferrari 849 คันนี้ครับ ที่เขาได้เอาเครื่อง V8 4 ลิตร Twin Turbo บวกมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว จากพี่ใหญ่ SF90 นะครับ รหัส F154 เนี่ย มา engineer ให้มันแรงมากกว่าเดิมครับ โดยการเปลี่ยนฝาสูบใหม่ ท่อใหม่ระบายไอเสียดีกว่าเดิม คอไอดีใหม่ใช้วัสดุเดียวกับรถแข่ง F1 หรือเรือมังอย่าง Inconel ที่ทนทานความร้อนได้สูงทะลุ 1,000 องศาเซลเซียส แถมยังใหญ่ขึ้น 20%ยาวขึ้น 10%อีกด้วย ได้วาล์วใหม่รางหัวฉีดใหม่แคมใหม่เบาลงกว่าเดิม และยังใช้พวกน็อตและชิ้นส่วนไทเทเนียมที่ยืมจาก 296 GT3 และที่สำคัญที่สุดครับเทอร์โบใหม่ที่ทาง Ferrari บอกว่านี่คือเทอร์โบที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาในรถ production Ferrari แถมยังเอาเทคโนโลยีลูกปืนแกนเทอร์โบที่มีแรงเสียดทานต่ำมาจากพี่ใหญ่ hypercar อย่าง Ferrari F80 ทำให้จี๊ดจ๊าดขึ้นในรอบต่ำอีกด้วย เพราะทาง Ferrari ได้พัฒนาระบบระบายความร้อนของมอเตอร์ให้เย็นลง 10-12 องศา พร้อมปรับระบบเบรก regen ปั่นไฟเข้าแบตให้ละเอียดมากขึ้น ลดอาการเปลี่ยนจากการใช้เบรก regen เป็นเบรกที่ล้อให้เนียนมากขึ้นครับ และพูดถึง feeling ทางวิศวกร Ferrari ก็ทำให้ feeling การสับเกียร์ปึ้งปึ้งก็ถูกยืมมาจาก Ferrari SF90 XX เพื่อช่วยเร้าอารมณ์ตอนขับขี่มากขึ้นอีกครับ ส่วนระยะทางที่สามารถขับด้วยไฟฟ้าล้วนก็ยังเหมือนเดิมครับทำได้ 25 กิโลเมตรจากแบต 7.45 กิโลวัตต์อาวก้อนเดิมเช่นกัน พอรวมเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวหน้ารถและ 1 ตัวตรงเกียร์แล้วเนี่ย เจ้า 849 รีดแรงม้าได้ที่ 1,036 ตัวกับแรงบิดที่ 950 นิวตันเมตร ที่ทาง Ferrari เขาเคลมว่ามันสามารถทำ0 100 ได้ใน 2.3 วิ และ0 200 ใน 6.35 วิ และทำ top speed ที่ 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบสบายๆ แถมทาง Ferrari ครับยังเปิดรอบเพิ่มนะครับ ยิ่งกว่าคอนเสิร์ตจาก 8,000 รอบใน SF90 เป็น 8,300 รอบในเจ้าคันนี้อีกด้วยครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าเลข 849 มาจากอะไรใช่ไหมครับ เลข 8 เนี่ยก็มาจากจำนวนสูบที่มีอยู่ 8 สูบหลังตรงนี้ครับ ส่วน 49 เนี่ยก็มาจากจำนวนความจุในกระบอกสูบแต่ละลูกสูบในเครื่องตัวนี้ครับ ซึ่ง 1 กระบอกสูบเนี่ยก็มี 490 ซีซี และถ้า 490 มาคูณกับ 8 แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น 3,990 ซีซี และถ้า round up หน่อยก็กลายเป็นเครื่อง 4 ลิตร V8 Twin Turbo บวกมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวครับ และเพื่อนเชื่อไหมครับว่าในยุค 80 เนี่ย Ferrari Testarossa เนี่ยเขาไม่ได้ทำขึ้นมาให้ดิบเถื่อนเหมือนกันในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่าในยุคที่คุณตาเอนโซเซ็นอนุมัติโปรเจกต์ในยุคนั้นครับ แกก็อายุปาไป 86 ปีเลยครับ และ Ferrari รุ่นก่อนหน้าอย่าง 512 BB ก็โดนคนบ่นเละว่าถึงมันแรงก็จริง แต่มันทั้งร้อนทั้งแคบขับก็ยากคลัชก็หนัก ไม่เหมาะกับตลาดอเมริกาที่กำลังมาแรงในยุค 80 ยิ่งที่ไมอามี่นี่ร้อนสุดๆครับ แถมตอนนั้นเนี่ย Lamborghini ก็ปล่อยเจ้า Countach ที่กลายเป็นโปสเตอร์ติดในห้องนอนเด็กผู้ชายทุกคนอีกด้วย แล้วแบบนี้คุณตาจะทำยังไงใช่ไหมครับ แกก็เลยต้องงัดไม้เด็ดออกมา โดยการเอาเจ้า 512 BB มาโมใหม่ให้ขับง่ายขับสบายมากกว่าเดิมครับ เครื่อง Flat 12 4.9 ลิตร NA แรงขึ้นเป็น 390 ม้า แถมยังย้ายหม้อน้ำจากหน้ารถไปไว้ข้างรถอีกด้วย แต่ปัญหาก็คือการย้ายหม้อน้ำไว้ข้างรถเนี่ยก็ต้องสร้างช่องใหญ่ ๆ ขึ้นมาครับ เหมือนกับ Ferrari Enzo หรือ Lamborghini Aventador แต่ประเด็นก็คือคุณตาเนี่ยแกกะวางขายในตลาดอเมริกา ซึ่งในอเมริกาเนี่ยจะปล่อยช่องใหญ่ ๆ ข้างรถไว้ไม่ได้ครับ มันมีกฎหมายควบคุมอยู่ว่าเฮ้ยช่องยูใหญ่ขนาดเนี้ยเดี๋ยวมันดูดคนดูดหมาไปติดจะทำยังไงครับ คุณตาก็เลยใส่เส้นแนวนอนข้างรถที่กลายเป็น signature ของมันนับตั้งแต่วันนั้นมา และคุณตาแกก็หยิบชื่อ Testarossa เพื่อฝากไปบอกคุณลุง Ferruccio Lamborghini ว่า นี่คือการกลับมาของ Redhead ผู้ชนะจากสนามเลมังส์แต่แทนที่ Testarossa จะเป็น Supercar ที่ดิบเถื่อนเร้าใจขับสนุก แต่กลับกันครับ มันกลายเป็น Supercar ที่แรง สบาย เลี้ยวดีเกินไปไม่มีอาการรถให้แก้ เรียกว่ารถมันดีเกินไปจนไม่มีความเร้าใจเหลืออยู่ครับ จนมันถูกขนานนามว่าเป็น one of the world best luxury supercar มาดูการดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะทุกคน แน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นความเป็น DNA Ferrari ในยุคปัจจุบันละจากพี่ใหญ่สุด Hypercar Ferrari F80 นะครับ หรือแม้กระทั่งเราเห็นใน Dodici Cilindri และแน่นอนนะครับ DNA นั้นก็ถูกส่งมาใน 849 Testarossa เหมือนกันนะ โดยการมีแถบคาดตรงกลางสีดำไฟ LED แบบนี้นะครับ แต่ต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ก่อนว่าหนึ่งในคอนเซปต์ของการออกแบบคันนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเขาต้องการที่เอา2สิ่งในโลกของยานยนต์เนี่ยที่มันอยู่ตรงข้ามกันเอามารวมกันให้ได้ นั่นคือเขาต้องการสร้างรถคันนี้ให้มีความลู่ลมมากที่สุดแหวกอากาศได้ดีที่สุด และสร้าง downforce ได้มากที่สุดเช่นกัน ซึ่ง 2 สิ่งนี้ปกติมันไม่ได้ครับ คุณต้องการ downforce คุณก็อาจจะไม่ได้ความลู่ลม คุณอยากได้ความลู่ลม คุณก็จะไม่ได้ downforce เยอะ แต่วันนี้ Ferrari พิสูจน์แล้วว่าเขาทำได้ครับหนึ่งในการดีไซน์ของเขาเนี่ยที่เราจะได้เห็นเลยก็คือ ถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะมองไม่เห็นครับ แต่อยากให้มองข้างๆดูว่าเขาเนี่ยได้ใส่ครีบมาทั้ง 2 ชั้นบนล่างนะครับซึ่งหน้าที่ตรงนี้มันคือการรีดอากาศออกไป เพื่อไม่ให้เกิดลมหวนภายในล้อของเขา และนี่คือล้อลายใหม่ที่ Ferrari ใส่เข้ามาให้นะครับ แน่นอนว่ามันก็ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic อีก โดยการเมื่อเราวิ่งไปแล้วเนี่ยทาง Ferrari บอกเลยว่าล้อตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เหมือนกับพัดลม ดูดความร้อนออกจากเบรกคาร์บอนเซรามิกออกไปจากรถเขาครับ ด้านข้างของเขาเนี่ยจะเห็นความเตี้ยของรถเราผมเนี่ยสูง 177 นะครับ รถเขามีความแบนความเตี้ยมากๆ และหนึ่งในสิ่งที่ iconic มากๆ ก็คือปกติใน Testarossa นะครับเขาจะมีช่อง ดักตรงนี้ใหญ่ ๆ เข้ามาใช่ไหมเป็นครีบที่แบบใครเห็นแล้วก็จำได้เลย แต่วันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็เลยจะเป็นช่องเว้าประตูตรงนี้นะครับ เพื่อ channel ลมที่ดีเข้าช่องนี้นะครับ และช่องนี้เนี่ยมีประโยชน์ 3 อย่างด้วยกัน 1 นะครับ เป่าอินเตอร์คูลของเขา 2 เป่าเบรกที่อยู่ล้อหลังและ 3 ก็คือเป็นอากาศที่ดีให้กับเทอร์โบของเราครับ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยการ channel เนี่ยลมมันจะมาจากฝากระโปรงหน้าเลย
ทาง Ferrari เขาเคลมเลยว่ามันสามารถดักลมเข้าไปได้มากกว่า sf90 ถึง 30%แถมยังระบายความร้อนได้ดีขึ้นอีก 15%
และ channel ลมตรงนี้เนี่ยมันยังเพิ่มความบึกบึนความเท่ให้กับรถเขาด้วยครับ ด้านหลังเนี่ยเท่มากทุกคน เราจะเห็นความเป็น twin tail แบบนี้นะครับ เหมือนกันใน 512S และเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วอันนี้มันเป็น fixed spoiler ใช่ไหมก็ใช่ครับ แต่สิ่งที่เป็น Active Aero เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นลงตามโหมดที่เราเลือกไว้ครับ ว่าเราต้องการให้รถคันนี้เป็น High Downforce หรือว่า Low Downforce ครับ และการขึ้นลงของเขามันไม่ได้แบบเปิดปิดอย่างนี้ธรรมดานะทุกคน มันจะขึ้นแนวเฉียงๆ ซึ่งคล้ายๆกับ flap ของเครื่องบินเลยครับ แต่ถ้าใครกด Option Lightweight Assetto Fiorano Pack นะครับ wing ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ 2 ชั้นแบบโหดๆเลยนะครับ ก็จะเหมือนกับ Ferrari FXXK
ตัวรถก็จะเบาลงอีก 30 กว่ากิโลครับ จากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน ทั้งล้อเบาะและ part ต่างๆ แถมได้ wing หน้าโหดขึ้นอีกด้วยครับ และในโหมด High Downforce เนี่ยแค่ wing หลังอย่างเดียวครับ สามารถสร้างแรงกดได้ถึง 100 กิโลกรัมที่ความเร็ว 250 กิโลเมตรครับ และทั้งหมดทั้งปวงครับทำให้เจ้า 849 สามารถสร้าง downforce ได้มากกว่า SF90 Stradale อยู่ที่ 25 กิโลกรัมกลายเป็น 415 กิโลกรัมที่ความเร็ว 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและยังลดค่า drag ลงได้อีก 10%เลยทีเดียว
แต่แค่นี้ก็โหดมากนะเพื่อนๆดูท่อของเขาที่ทะลุกันชนออกมา มีแนวตะแกรงแบบนี้ยังคงความคลาสสิกไว้นะครับ แล้วก็มีdiffuser ใหญ่ๆ โหดๆ เรื่องของ Aerodynamic กับ Downforce เขามันไม่ได้จบแค่บนรถนะครับ ใต้รถเขาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการ Channel อากาศ Channel Air ที่โหดมากๆอยู่ใต้ท้องรถด้วยครับ ไปดูข้างในกัน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Interior ของ Ferrari 849 Testarossa นะครับ ต้องบอกว่าผมดีใจหลาย ๆ อย่างมากกับการกลับมาของ 849 Testarossa อันดับหนึ่งเลยเนี่ยคือ Ferrari เขาได้เพิ่มปุ่มต่างๆ เข้าไปในพวงมาลัยของเขาแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็น Haptic Switch หมดเลย ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเสียงจากชาว Ferrari หลาย ๆ ท่านส่งไปถึงโรงงานและโรงงานก็ React มาแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราดูเมื่อ 2 week ก่อนเนี่ยชาลส์เลอแคลร์เขายังขับ 849 Testarossa Prototype อยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยพวงมาลัยมัน Haptic Feedback แต่วันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเขามีปุ่มมาให้แล้วนี่คือปุ่ม Start Engine ของเรานะครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนเดิมก็คือ ความจุ 74 ลิตรของที่เก็บของด้านหน้าที่คนใช้ SF90 บ่นกันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเล็กไปหน่อยครับ เก็บของไม่พอ แต่ในเจ้าคันนี้ก็เล็กเท่าเดิมและใหญ่เท่าเดิมเลยครับ
หนึ่งในการออกแบบของ Testarossa ที่เราเห็นได้เลยว่า เมื่อเราปิดประตู ดีไซน์ตรงนี้มันจะโอบล้อมเฉพาะแค่คนขับเท่านั้นครับ ซึ่งอันนี้มันเหมือนส่งสัญญาณไปเลยว่าคนที่สำคัญที่สุดในรถคันนี้คือคนขับ เพราะมันจะเป็น feel cockpit โอบล้อมเรา ส่วน passenger คุณก็เป็น passenger ไปเลย แต่ไม่ต้องน้อยใจไปครับ เพราะว่ารอบนี้เขาให้จอ passenger display มาแล้วอยู่ฝั่ง passenger ไปเลยนะครับ ที่จริง interior ภายในเนี้ยแทบจะใหม่เกือบทุกอย่างเลยนะครับ เราจะมีคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างเดียวก็คือที่ปรับแอร์ที่เหมือนจะมาจาก sf90 นะครับ หน้าจอตรงกลางเป็นดิจิตอลไฟ LED ทั้งหมดนะครับ ปรับเกียร์ก็เป็นแผงลอยขึ้นมาเท่ๆแบบนี้นะครับ คือ feel เหมือนรถแข่งแบบพวก GT3 มาทุกคนแบบทุกอย่างจะแผงจะแบบ control ตรงนี้ตัดสวิตช์ไฟเปิดไฟฉุกเฉินขึ้นเกียร์เปิด boot อะไรแบบนี้นะครับอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยต้องยอมรับจริงๆครับว่า Ferrari เขาทำ interior ได้รู้สึกดีจริงๆ หลาย ๆ ชิ้นหลาย ๆ ส่วนนะครับที่เราใช้มือไปสัมผัส หรือว่าตาเรามองเห็นเนี่ยมันให้ความรู้สึกคลาสสิกแล้วก็luxury มาก ๆ นะครับ ผมชอบเบาะลายเดโทนาแบบนี้มากนะครับ มันเป็นลายที่แบบตลอดกาลจริง ๆอ่ะเราเห็นใน Ferrari กี่รุ่นกี่รุ่นก็สวยนะครับ แล้วสเปคคันนี้หนังมาแบบ 2 แบบนะครับ แล้วคาร์บอนไฟเบอร์ข้างในเนี่ยก็เป็นแบบ dry carbon ซึ่งผมบอกเลยว่า dry carbon ใน Ferrari เนี่ยแพงมาก ๆ ทุกคนนะแต่มันมีความแบบคลาสสิก luxury แล้วก็ racing รวมอยู่ด้วยครับ ห้องโดยสารเนี่ยส่วนตัวผมนั่งตอนนี้รู้สึกว่าสบายมาก ผมเชื่อว่าเป็นรถที่ขับขี่ได้เรื่องของความสบายเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ ถึงแม้ว่าเรารู้แน่ ๆ ว่ารถคันนี้มันจะต้องขับดีขับได้โหดกว่ารุ่นก่อนอย่าง sf90 มาก ๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังพูดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือการขับขี่ของเขาจริงๆครับ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่ทั่วโลกได้เห็นหน้าตาของ Ferrari 849 Testarossa ที่เขาได้ปลุกตำนานชื่อนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าทาง Ferrari เขาบอกว่ามันขับสนุกขับมันกว่า sf90 แถมยังเปลี่ยนให้เราที่เป็นคนธรรมดาให้กลายเป็นนักแข่งได้อีกด้วย คือเท่าที่ผมไปอ่านมาเนี่ยทุกคนมันแบบสุดยอดมากๆนะครับ อยากลองขับจริงๆครับ กับสิ่งที่ทาง Ferrari เรียกว่า 5 ที่ใช้เกณฑ์การวัด 5 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือการเปลี่ยนเกียร์การเบรกที่ผมเล่าไปแล้วครับ มีเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจกว่าเดิม และอัตราเร่งด้านข้าง และอัตราการเข้าออกโค้งกับการเร่งในทางตรงนั่นเองครับ และถามว่า Ferrari เขาทำยังไงที่ให้รถเขาเนี่ยเร็วในโค้งและทางตรงก็เร็วครับ เขาได้สร้างระบบ 5 อย่างเข้าด้วยกันครับ นั่นก็คือ traction control e-diff การถ่ายกำลังไปล้อซ้ายขวาตอนเข้าโค้ง e4 wheel drive การถ่ายกำลังไปหน้าหลัง ABS Evo Brake หรือทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเจ้าระบบ 5 เขาช่วยเราทุกอย่างครับ ให้เราขับเก่งมากขึ้น โดยการวัดและปรับทุกอย่างในรถได้แบบเรียลไทม์เร็วยิ่งกว่าเราดีดนิ้วอีกครับ
และเราก็คงต้องรอดูนะครับในอนาคตว่าจะมีให้ลองขับเมื่อไหร่ และแน่นอนนะทุกคนถ้าผมได้ลองเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างแน่นอน ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงครับแต่น้อยวันนี้นะครับถึงแม้ว่าผมเนี่ยยังไม่รู้ว่าเจ้าคันนี้มันจะขับได้ดีมากขึ้นขนาดไหนใช่ไหมครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีพิสูจมีหลักฐานออกมาจากทางโรงงาน Ferrari แล้วว่าเจ้า 849 Testarossa นะครับทำเวลาในสนาม Fiorano หรือว่า track ส่วนตัวของ Ferrari เนี่ยได้เร็วกว่า Ferrari sf90 1.5 วินาที และช้ากว่า sf90 XX XX ก็คือตัว lightweight ตัวโหดๆของเขาเลยนะ แค่ 0.2 วินาทีเท่านั้น ตัวเลขโกหกไม่ได้ และก็เป็นเครื่องพิสูจน์มาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนเราจะได้สัมผัสคันจริงเมื่อไหร่นั้น ก็เดี๋ยวรอดูอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทาง Ferrari Cavallino Motor นะครับที่เชิญพวกเรามาดู Ferrari 849 Testarossa นะครับสวยงามโหดร้ายจริงๆนะครับก็ใครสนใจชมตัวจริงนะครับสามารถติดต่อตามที่อยู่ที่ขึ้นตามนี้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ตามดูคลิปจนจบชอบคลิปนี้เชิญกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ